มะแฟง
มะแฟงเนาะมะแฟงเนาะ
มะแฟง
ไม่ได้ปอกอย่างที่ว่านะ ปอกมะแฟงตั้งชื่อใหม่แฟงแฟง
มะแฟง
มะแฟงแตงกวา
มะแฟงแตงกวา
ค่ะแม่บ้านนะคะเนี่ยทำกับข้าว
อ้าวดู สาธิตทองจันทร์นี่ นี่
เออเนี่ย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 
โอ้ย
ทำไมมันหล่นวะเนี่ย
ทำไมมันหล่นนะ
อ้าวหล่นไปล้างก่อนไหม
หมดจังล่างเลย
อ่ะเดี๋ยวค่อยล้างใช่ไหม
ใช่แล้ว
อย่าผิดที่อย่าผิดอย่าผิด
ถอยก่อน
อย่าผิด
นี่
อย่าผิด
นี่
อ่า
อืม
อืม
อีก2 ชั่วโมง
เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างนะคะไม่ใช่ไม่ล้าง
เดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างเดี๋ยวล้างเสร็จเธอล้าง
เขามาสิ
โอเคอันนี้ก็ปอกปอก
จะนอนนี่ตัวมันไปแล้วบ่
ใครย่านมากับขา
มันมาเป็นสาขาเราว่าบอยมา
โอ้โหสาขาโอ้สาขาเนาะ
บอยมาสาขาสาขาของมัน
สาขาของมันอยู่ตรงหน้า
โอเค
ไปซ้ำแล้ว
ปอกแฟงปอกว่าแฟง
ใช่ใช่ต้องพูดให้ถูกต้อง
แกงใส่ไก่อร่อยมากเลย
โอเค